เพราะฉะนั้นไอการประชุมวันนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยฮุนเซนมันต้องการหยุดตั้งแต่วันที่มันให้โดนัลด์ทรัมป์โทรมาแล้ว
ครับ
ก็คือตามแผนเดิมมุกเดิมอ่ะ
ก็ตามที่พี่รังสีเคยบอกไว้ด้วย
เหมือนสองครั้งแรก
ฮะ
แต่ครั้งนี้มันผิดคาดเพราะว่าทางเราเนี่ยไม่หยุด
อืม
นะครับแล้วเราก็ทำดำเนินการตามยุทธวิธีตามแผนตามยุทธศาสตร์ที่ไล่
อืม
ทำลายคลังอาวุธมัน
อืม
แล้วงวดนี้เราทำลายคลังอาวุธ ในพื้นที่กัมพูชา
ที่ปอยเปตล่าสุดเมื่อวันพฤหัสก็โดนไป
ครับก็เหมือนคำพูดที่เสทบพูดไว้เสนาการทหารบกพูดไว้ว่าเราจะทำให้มันสิ้นสภาพการที่เป็นภัยคุกคาม ซึ่งตอนนี้เราดำเนินการแล้วผม
ครับ
ดูมา 6-7 วันแล้วเนี่ยเราสามารถดำเนินการได้ตามแผนและบรรลุวัตถุประสงค์
ครับผมถ้าเกิดจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คิดว่าตอนนี้เราริดรอนพวกอาวุธของเขาต่างๆนานาเนี่ยได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ผมว่าเกือบหมดแล้ว
เกือบหมดแล้ว
ถูกครับเพราะเราเข้าเป้าหมดนะไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธที่มันเก็บ BM 21 คลังอาวุธที่มันเก็บโดรนไอ้ตึกคาสิโนที่เราไล่ระเบิดมันไอ้ล่าสุดก็คือไอ้ตรงไอ้บ่อนท่าเส้น
ครับ ครับ
นะครับที่เราทำลายมันเนี่ยเพราะว่ามันใช้ไอ้ตัวตึกพวกนี้เป็นตัวปล่อยโดรนและเป็นตัววางแผนนะบังคับโดรนรวมทั้งมันเอากองกำลังไปซุกไว้
อืม
ซึ่งพวกนี้ จากเป้าหมายพลเรือนมันก็กลายเป็นที่หมายทางทหาร
อืม
ซึ่งอันนี้ฮุนเซนเนี่ยมันสร้างความชอบธรรมให้เราโดยที่มันไม่รู้ตัว
ครับ
แล้วก็นิสัยเดิมของมันก็คือว่ามันเอา BM21 เนี่ยไปยิงในหมู่บ้านคนกัมพูชา
เราจะไม่เรียกเขาว่าเขาหรือท่านเลยหน่อยเหรอครับเรียกมันเลยเหรอฮะ
อ๋อไม่เอาครับผมไม่อยากเรียกมันแล้วเพราะผมเบื่อมัน
เหรอครับ
นะครับ
ไม่ให้เกียรติกันละ
ไม่ได้
หรือไม่เคยให้อยู่แล้ว
ผมไม่ได้ไม่ให้เกียรติคือไอ้คนที่มันคิดที่จะมาเป็นปฏิปักษ์กับประเทศเราตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ควรจะสนใจมันอ่ะมันจะสมดกสมเด็จอะไรผมว่ามันเรื่องเลอะเทอะอ่ะ
อืม ครับ
สมเด็จอะไรของมันมันตั้งมันเอง
เออ
ปกตินะมันต้องให้กษัตริย์ศรีหมุนีตั้งให้มัน
อา
นี่มันตั้งมันเอง
เออ
แล้วมันก็มีออกยงออกยาอะไรมันที่ต้องจ่ายเงินรายเดือนรายปีเอาคุณรู้ว่าออกยามันต้องจ่ายเงินรายเดือน
ฮะ เหรอครับ ออกยาเลยฮะ
ไอ้เฉินเจอเนี่ยเป็นออกยาคิดดูไอ้เจ้าพ่อสแกมเมอร์
เป็นออกยา
ถูก ไอ้ก๊กอานไอ้นะ
ครับ
ไอ้ลิมเกียอะไรของมันน่ะชื่อมันน่ะแปลกๆอ่ะไอ้ลียงพัดเนี่ย
อาๆๆ อืม ครับ
พวกนี้ออกยาหมดนะ ดีนะที่มันไม่ต้องมานั่งเกี้ยวต้องแบกมันในพนมเปญ
อืม อืมๆ ครับอ๋อ
นะเพราะพวกนี้มันเป็นสมเด็จ
<chuckles>